นะช่วยกันพิจารณา แล้วก็ศึกษาดูแล้วก็ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อวิชาชีพทนายความสายสัมพันธ์มั่นคง วันพุธที่ 5 มกราคม 2565 เวลา 14 นาฬิกา ทนายความดร.วิเชียร ชุบไธสงได้รับเกียรติจากดร.คำนวณ ชโลปถัมภ์ ประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการสภาทนายความ นายชลิต ขวัญแก้ว อดีตคณะกรรมการบริหารสภาทนายความภาค 2 นายไพบูลย์ แย้มเอม ประธานสภาทนายความจังหวัดชลบุรี นายชัยวัฒน์ บุญเกื้อ ประธานสภาทนายความจังหวัดสระบุรี นายสฤษดิ์ เจียมกมล ประธานสภาทนายความธัญบุรี นายฉัตรประพล แย้มเพริศศรี ประธานสภาทนายความจังหวัดนนทบุรี นายสัญญาภัชระสามารถ อดีตประธานสภาทนายความจังหวัดมีนบุรี นางสาวลัดดาโยธา กรรมการสภาทนายความจังหวัดนครราชสีมา นายชัยชีพ ชโลปถัมภ์ ทนายความประจำสำนักงานคำนวณ ชโลปถัมภ์ทนายความ นายปริญญาสนิทชน กรรมการสมาคมทนายความแห่งประเทศไทย ได้ร่วมเดินทางมามอบเครื่องคอมพิวเตอร์ให้สภาทนายความจังหวัดนครนายกจำนวน1ชุด โดยมีนายชัชวาล บำรุงจิต ประธานสภาทนายความจังหวัดนครนายก พร้อมคณะกรรมการรับมอบไว้ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ทนายความในการใช้พิจารณาคดีทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ศาลจังหวัดนครนายก ไม่มีใครรักเรา เท่าเรารักกันเองค่ะ